คุณคิดว่ารอยยิ้มเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไร รอยยิ้มที่เกิดจากความรัก รอยยิ้มที่เกิดจากความสบายใจ รอยยิ้มที่เกิดจากความสุข ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร เรารู้ว่าความมุ่งมั่นและตั้งใจของเราที่นี่ ได้ถูกส่งผ่านไปถึงทุกคนเสมอ ลึกลงไปใต้ดินระยะทางกว่า 1,430 เมตร ลึกตามแนวดิ่ง 350 เมตร คือที่ทำงานของพวกเรา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่นี่นอกจากจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของกฟผ.ยังเป็นโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วย ที่นี่เราจึงมุ่งมั่นตั้งใจผลิตพลังงานที่สะอาด พลังงานที่ทันสมัย และพลังงานที่จะก้าวไปสู่อนาคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามให้แก่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ว่า โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ซึ่งมีความหมายว่า โรงไฟฟ้าลำตะคองเป็นที่พัฒนาแสงไฟด้วยน้ำ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดโรงไฟฟ้าแห่งนี้ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 โรงไฟฟ้าใช้เทคโนโลยีพลังงานน้ำแบบสูบกลับ โดยติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 250 เมกะวัตต์ จำนวน 2 เครื่อง ให้กำลังผลิตรวมกัน 500 เมกะวัตต์ ต่อมาในระยะที่ 2 มีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพิ่มอีก 2 เครื่อง รวมเป็น 4 เครื่อง ทำให้มีกำลังผลิตไฟฟ้าสูงถึง 1,000 เมกะวัตต์ เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน กระบวนการสูบน้ำจะเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนจนถึงเช้า เพราะเป็นช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำ จึงทำให้มีจำนวนไฟฟ้าเกินความต้องการ เราจึงนำไฟฟ้าที่เหลือในส่วนนี้มาสูบน้ำจากเขื่อนลำตะคอง ขึ้นไปพักไว้บนอ่างพักน้ำตอนบน และนำมาผลิตไฟฟ้าในเวลากลางวัน ที่นี่เราสามารถเริ่มเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อเสริมพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่ระบบได้ โดยใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น ช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด 3 ช่วง คือช่วง 10 โมงเช้า บ่าย 2 และ 1 ทุ่ม จากประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าที่สามารถผลิตได้ถึง 400 ล้านหน่วยต่อปี ทำให้โรงไฟฟ้าแห่งนี้สามารถจ่ายไฟฟ้าไปยังสถานีไฟฟ้าแรงสูงสระบุรีแห่งที่ 2 และสถานีไฟฟ้าแรงสูงสีคิ้วแห่งที่ 2 เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากนี้ในพื้นที่อ่างพักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มีกระแสลมพัดผ่านตลอดปี เราจึงเริ่มการทดลองติดตั้งกังหันลมระยะที่ 1 จำนวน 2 ชุด ซึ่งมีกำลังผลิตชุดละ 1,250 กิโลวัตต์ และในระยะที่ 2 ติดตั้งเพิ่มอีก 12 ต้น รวมเป็น 14 ต้น ทำให้ผลิตไฟฟ้าได้ถึง 26,500 กิโลวัตต์ แต่เรารู้ดีว่าสภาพอากาศเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ กฟผ.จึงมีการติดตั้ง Wind Hydrogen Hybrid เทคโนโลยีตัวนี้จะนำพลังงานที่ได้จากกังหันลมมาผ่านกระบวนการแยกก๊าซและเก็บก๊าซไฮโดรเจนมาผลิตไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้ามากและเพื่อส่งจ่ายให้กับศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง ใครที่มาเที่ยวโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาต้องไม่พลาดที่จะสนุกสนานกับความรู้ด้านพลังงานจากศูนย์เรียนรู้กฟผ.ลำตะคองที่เป็นแหล่งศึกษาข้อมูลด้านพลังงานทดแทนให้กับนักเรียนนักศึกษาผู้สนใจทั่วไปรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสีคิ้วและอำเภอปากช่องของจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย ก่อนจะแวะสักการะท้าวสุรนารีเพื่อความเป็นสิริมงคล แวะพักจิบกาแฟเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ร้านคุณสายชน ก่อนจะมุ่งหน้าสู่อ่างพักน้ำตอนบน แวะชมตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อเลือกชมของที่ระลึกจากโครงการส่งเสริมอาชีพ และปั่นจักรยานท่ามกลางทุ่งกังหันลมก่อนจะหยุดชมวิวพันล้านที่ตระการตากับทุ่งกังหันลม และปิดท้ายด้วยการเดินทางไปสูดอากาศบริสุทธิ์และชมพระอาทิตย์ตกดินบนผาใหญ่เที่ยง และเพลิดเพลินกับกิจกรรมปลูกป่าลอยฟ้าพร้อมชมความงามของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของเขาเควสตา ไม่ว่ารอยยิ้มของคุณจะมาจากไหนกฟผ.พร้อมมอบแสงสว่างเคียงคู่รอยยิ้มนั้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพลังงานสะอาดปลอดภัยเพื่ออนาคตและความสุขที่ยั่งยืนของคนไทย หนึ่งในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของกฟผ.โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มิติใหม่ของโรงไฟฟ้าเชิงท่องเที่ยว กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย